ไม่ชอบกดไลค์ถ้าใช่กดเลยอย่าลืมนะครับ subscribe เราเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำเมนูอะไรครับวันนี้
เสนอเมนูแกงอ่อมหอยจุ๊บนะคะ หอยนา
อ่า
บ้านเรานี่เอง จะสังเกตได้ว่าหอยเราตัดก้นหอยเรียบร้อยนะคะ อ่าทุกตัว เราจะตัดก้นหอยในการจุ๊บง่ายๆ หรือใครไม่ถนัดใช้ปากจุ๊บ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันไม้
อืม
แคะหอย
น่ากินไหมครับน่ากินไหม
อ่า หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
เออ
ตรงนี้ประกอบไปด้วยหอยที่เราได้ ตะไคร้
อืม
ใบยะนาง น้ำยะนาง
ครับ
นะคะ ในน้ำยะนางเราก็จะตำข้าวเบื่อข้าวเหนียวที่เราแช่ข้าวไว้ นะคะ สี่ชั่วโมงหรือแช่ข้ามคืนได้เลยนะคะ ข้าวเบื่อเอามา ตำ โขลกให้ละเอียด กับพริก
อันนี้
พริกชี้ฟ้าหรือพริกบ้าน
อันนี้ ผสมกันเลยเหรอเนี่ย
ค่ะ ตำข้าวเบื่อกับพริกให้มันแหลกละเอียด แล้วก็เอามาผสมใส่กับน้ำยะนางให้มันเป็นน้ำให้เรียบร้อยเลยค่ะ อ่า ให้มันเป็นน้ำเป็นเนื้อเดียวกัน ตัวนี้ข้าวมันกำลังจะสุกมันก็เลยข้นๆนะคะ ในส่วนนี้เราต้องการให้น้ำข้นๆนะคะ
อันนี้มันนานไหมเอาไว้นาน
นะ เอาจนให้ ให้หอยสุกค่ะแป๊บเดียวหอย อ่า เนี่ย
อืม
นะคะ
แล้วแล้วใบชะพลูที่เราเอามา
อ่าใบชะพูนะคะ ตามที่ให้พ่อบ้านเก็บมาให้เราเลือกคัดสรรอย่างดีคือยอดอ่อนๆนะคะ
อืม
ตัวนี้ใช้การไม่ได้นะคะ
อืม อืม
อ่าทั้งโคตรทั้งเง่านะคะ อ่าเราก็ มรโนสุโขยพะโลยเอาไปเราคัดสรรได้แค่นี้พอมีกลิ่นของชะพูนะคะ
อ่า อ่าแค่นี้แค่นี้ อ๋อ
บ้านเราเรียกว่าใบนางเลิศ
นั่งเลือดบ่
นางเลิศ
อ๋อ
ใส่ตอนสุดท้ายที่เราปรุงรสชาติได้ตามต้องการนะคะ อ่ะ กะว่าหอยสุกแล้วเราก็ปรุงนะคะ
อืม
ปรุงรสชาติ ก็จะได้เผ็ด แล้วก็ความความนัวของน้ำปลาร้าหรือน้ำปลา
ปกติ รสชาติของมันมันจะออกยังไงนำ
อ่า
ความเผ็ดนำหรือว่าหรือว่า ความเค็มนำ
ความ ภาษาบ้านเราเรียกว่านัวนะคะเนี่ยนะคะใส่ปลาร้าถ้าคนไหนไม่กินปลาร้าก็ใส่น้ำปลาหรือเกลือได้นะคะแต่เรากินสูตรที่ใส่ปลาร้าเข้าไปค่ะ
คือเค็ม อืม อืม
ใส่เข้าไปเลยนะคะสองช้อน
อืม
อ่า อ่า รสดีนะคะรสดีนิดนึงนะคะใส่เข้าไป ผงชูรสนะคะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ตรงนี้เราต้องการความแซ่บหลาย คนค่ะ คนโคเลโคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ จะสังเกตว่าความหอมขึ้นมาแล้วนะคะ ชิมรสชาติค่ะสักครู่นะคะ
เป็นไง รสชาติดีไหมครับ
อ่าเราเติมน้ำปลานิดนึงนะคะ
อ่าน้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลาค่ะที่โอ้ยพริกพริก อ่า อันดับสุดท้าย ออกเผ็ดๆมันถึงจะอร่อยนะคะ สภาพดูหน้าตาค่ะ
อือหือ
อ่า เมื่อได้ที่แล
เอาเอาอะไรใส่ต่อ
้ว signature คือตัวนี้ค่ะ ใบชะพูที่เราล้างคัดสรรอย่างดีนะคะหั่นฝอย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  โรยเข้าไปค่ะ
เออ อ่ามันจบแล้ว
เป็นอันเสร็จค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด
อ๋อคือไปจริงๆแล้ว
subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด love อย่าลืมนะครับ subscribe เราด้วยนะครับ